มาเบิ่งงูเหลือมเลยครับมันขึ้นรถไหมครับอยู่ในรถ งูเหลือมหน่อย
แจ้งยังแจ้งหมดยังแจ้งยัง
โผล่หัวเลยเหรอ
งูเหลือมหน่อยนะครับ
แจ้งยังแจ้งยังแจ้งยัง
กลับมาจากโคราช กลับมาจากโคราช
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาไปปล่อยทางไปปล่อย
กินไก่ด้วยแล้ว
เอาทะเบียนละทะเบียนทะเบียนอยู่ไหนล่ะ ว่าเบิ่งทะเบียนน้ำเนี้ย ไหนทะเบียน ทะเบียนรถนะครับนี่ ทะเบียนรถทะเบียนรถ งวดนี้ จัดเลยจัดเลย ทะเบียนรถ
แปดสี่สอง
จัดเลยครับเตรียมเลยเอาเปิดได้ไหนเปิดดิ พอซองซองไฟได้ไหนซองไฟได้ไหน ซองดิ ซองซองซองเร็ว โอ้เห็นแต่หัวซองเนี่ยซองเนี่ยเอา มันมองไม่ชัดไง
เด็กขายพอดีเลย
เขามาจากโคราชวิ่งมาจากโคราชยังไม่ลงรถจากรถเลยมา มาเที่ยวกรุงเทพงูโคงูโคราช
มันเป็นงูโคราชบ่ล่ะ
งูโคราช
แม่นจะไปนำ เบิดบัตรเลยผม
ไปโคราชไปพี่ไม้
ดีแล้วเป็นงูเหลือม
โอ้แต่เป็นงูเนี่ยเอินแกตายเลยแหละนี่มันกัดแกตายเลยนี่
พอพอของของที่ ที่เนี่ยอยู่หน้าบ้าน
เออดูว่างูเหลือมหน่อยครับผมเป็นงูเหลือมใหญ่ แต่งูเหลือมใหญ่มันกินคนไปแล้ว
ทะเบียนเด้อดูทะเบียนเด้อ เด้องอกนะ
ดูดูเต็มทะเบียนอย่าง พอเต็มเลย
ทะเบียน
เพิ่งมาจากโคราช
ทะเบียน
เอาไปยังล่ะ
มาจาก
มาจับออกมาจับออกเร็ว
ไม่ยอมลงเลย มาลงอยู่สมุทรปราการ
อยากมานำเนาะอยากมามาอยากมากรุงเทพเพื่อกันเนาะ
เนี่ยยังมาเที่ยว
เอออยากมาเที่ยวกรุงเทพเพื่อกันเนาะ
เฮ้ย
มาจับออกมาจับไปเร็วมาเอาลงนี่
สี่สองนี่แปดสี่สอง
เจ็ดห้าแปดสี่สอง
เจ็ดออกศูนย์เลย
ปล่อยไก่ตรงไหน
ไม่ได้เดี๋ยว เซ็ตก่อนไป
เออมันก็มันก็สั้นนะมันก็ไม่
มันยังไม่ใหญ่ไงยังไม่โตไง
ลูกเหรอ
ลูกมัน
ว่าอยู่
งูเหลือมหน่อยนะครับบนงูเหลือมใหญ่งูเหลือมหน่อย มาจากโคราช เออ ขึ้นมาอยู่รถในรถเฉยเลย คนขับมากับบ่รู้เรื่องเลยขับอย่างเดียว คลิปนี้ก็ไปประมาณนี้แหละครับ